นี่ ส่วนรอบประตูจะปิด นะก็คือ trapdoor พอใช้เป็น trapdoor โอ๊กเพราะว่า มันมองเห็นแบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ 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 พอแล้ว นี่ประตู พอไปเสร็จปุ๊บต้องปิดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  monster จะเข้ามาไม่ได้ เขาต้องเข้ามา คิดว่ามันจะทำหลังคาบ้าน นะท่านผู้ชม เราจะปิดส่วนนี้ไป ท่านผู้ชมเราจะทำการ ปิดส่วนตรงนี้ไป ปิดตรงนี้ บ้านต้องจะมืด เราเอามาติดไฟ ว่าจะเอาคันโยกอันนี้ ติดตรงนี้ ว่าจะติดตรงนี้
นอนได้แล้วลูก 4 ทุ่มโอ้ ไม่ใช่4แล้ว5 ทุ่มแล้วตายแล้วดึกมาก นอนเลย นอนนอนนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก็มารับนะ ไปรีบไปปิดคอมซะก่อนลูก ดึกมากแล้วลูกดึกมากน้องกัน
นั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับ
อันนี้ขายหมดตั้งแต่
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกลับมาครับที่นอน
ค่ะ แต่เลข ยังมี
ตื่นมา
ตัวเนี่ย
แต่เช้าเลย
50,000 ใบเลยค่ะ
นี่ก็แปลว่าถ้ามันยังมีในระบบถ้าเราเลือกแบบซื้อตามเลขเนี่ยมันก็สามารถจะซื้อเลขชุดได้ถูกไหมน้องไว้
ใช่ค่ะ ก็กดเลขอะไรก็ได้แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนการซื้อ
แน่นอนครับท่านผู้ชมฮะคำถามอย่างที่ผมบอกไปก็คือกลุ่มผู้ค้ารายย่อย ก่อนที่จะว่าคนขายสลากตอนนี้กลายเป็นติดอยู่
กระโดดกระโดด เปิดเปิดเปิด
มันไม่ยากหรอก ท่านก็ไปฝากขายกับแอป
ค่ะ
เปิด
ท่านมีโควต้าท่านก็ยังมีรายได้ถูกไหม
ขึ้น ที
ใช่
ท่านก็ไปฝากขายกับแอปของกองสลาก
ถึงกันได้
เพราะฉะนั้นสลากดิจิทัล ก็เหมือนท่านไปขายเองสบายดีออก
เดี๋ยวจะมา
แต่ มุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ
เปิดไฟก่อน
คนที่คิดจะขายเกินราคาต่อไปเนี่ยถ้าระบบนี้มันออกมา
โอ้ท่านผู้ชม
มันแก้ได้จริงๆนะน้องไบร์ท
ค่ะ
เสีย
มันเขาเรียกว่า
นอนตื่นเช้าเลย
เส้นผมมันบังภูเขาเอาไว้หรือยังไง ก่อนหน้า แต่ขณะเดียวกันมันมีเสียงบอกรังแกประชาชนคนขายรายย่อยหรือเปล่าผู้อำนวยการบอกงั้นเหรอ
กี่วันอาทิตย์
ทางกองสลากยืนยันนะคะว่านโยบายสลากดิจิทัลไม่ได้เป็นการรังแกรายย่อยให้ขายไม่ได้
ไอ้ยะแต่ละละ
จริงๆไม่มีอะไรนะครับจริงไม่มีอะไร
ของรายย่อยใช่สลากทุกใบเนี่ยมันเป็นของรายย่อยอยู่แล้วกองสลากไม่ได้เป็นเจ้ามือขายเองเพียงแต่ว่าเป็นช่วยสนับสนุนหาช่องทางการขายในราคา80 บาทคือมันจะได้ทั้งประโยชน์ทั้งคนซื้อรวมไปถึง
ท่านผู้ชมตอนนี้
คนรายย่อยที่เป็นคนขายเนี่ยค่ะก็คือเอามาวางขายในแพลตฟอร์มได้ไม่ต้องไปเดินขายเองนะคะ
จะสร้างบ้านอยู่
นั่นแหละฮะ
สร้างบ้าน
ท่านผู้ชมผมจะบอกอะไรให้ข้อหนึ่งนะ เมื่อวานนี้มีบางเสียงบอกเนี่ยน้องไว้ มีบางเสียงบอกอย่างจังหวัดเลยซึ่งเป็นเมืองหลวงของการขายสลากในต่างจังหวัด
นั้น
ปรากฏว่ามีคนเอามาบ่นมาบอก
น้ำชมส่วนเราจะเข้าตรงนี้ก่อน
เปิดออกมาก็ปรากฏว่ามีคนซื้อก็จริงละแต่ว่า
โอเค
สุดท้าย
ลงมาพอที่มันมืด
มันจะนิยมซื้อกันเฉพาะคนใช้โทรศัพท์เก่งๆ
จะเปิด
ถ้าเป็นคนมีอายุหรือคนที่เขาใช้โทรศัพท์ไม่ทันสมัยอันนี้จะกลายเป็นความยุ่งยากนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะนี่เขามีเสียงบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว อีกข้อหนึ่ง ผมจะพาไปดู ลำปาง
เราปรับไปตอนเช้าก่อน
ลำปางปรากฏว่าเมื่อวานนี้ บรรยากาศ
เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นที่มืดๆแต่มันไม่ได้
คุณยายกานิกาอายุเท่าไหร่75
75ค่ะแกขายของอยู่ในตัวเมืองลำปางนะคะ
แกบอกลองดูทำได้เลย
แล้วกดแอปโชว์นักข่าวด้วยนี่
ไหนดูซิคุณยายไหนดูซิ
คือกดแอปเป๋าตังแล้วลองซื้อให้นักข่าวดูค่ะว่าทำอย่างนี้คุณยายคล่องแคล่วมากนะคะ
ปรากฏว่ายังไง
มันซื้อไม่ยากเลยคุณยายบอกปกติเนี่ยซื้อใบเดียวซื้อเท่านั้นนะคะก็ใบละ100
ก็ทำการวางกระจก
แล้วก็ขับรถออกไปซื้อข้างนอก
บ้าน
ใช่อันนี้คืออยู่บ้านเลือกเลขที่ถูกใจได้เลยจะ2หลักท้ายหรือ3หลักท้ายเลือกได้เลขเยอะแยะ
บ้านของผมมันต้องจะใหญ่หน่อย
สลาก
เนี่ยท่านผู้ชมดูบ้านผม
7
ใหญ่ไหม
3 9
ใหญ่
อืม อืม ตรวจสอบ
ค่า80 บาทของรัฐบาลถูกใจไหม
ดีแต่น่าจะขายเท่าคุณ
ก็จะต่อเติม
พื้นที่ทั่วไปขายเท่าไหร่ใบละ
ใบละ 190
ตรงนี้
วันนี้ซื้อไปกี่ใบแล้วครับ
3 8 3 24 240
บ้านผมนั่งกระจกไปเลยยาวๆ
นั่นไง
คุณยายซื้อไป3ใบ
แล้วแกก็รู้ว่าดีขายเท่าทุนนี่คุณยายจะเข้าใจผิดมาทั้งชีวิตเลยหรือไง
ค่ะ
มัน80ก็ราคากำไร เท่าทุนเนี่ยมัน70ต้นๆ 70 บาท 60 บาท
นี่พอสร้างบ้านเสร็จเมื่อไหร่จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ทำ
ใช่ค่ะ
คือราคาที่คนเอาไปฝากขายกำไรนะ
เตียง
ค่ะ
ใบหนึ่งเกือบ10 บาท
ใช่ค่ะ
ที่เชียงใหม่น้องไบรท์ บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วก็ปรากฏว่าที่นั่นมีการโพสต์แชร์การเป็นเจ้าของสลากทางออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตัง ใบ80 บาท เหมือนแชร์กันใหญ่ไปซื้อได้80ไปซื้อได้
ซื้อใช่แล้วก็คือเลือกเลขได้ตามชอบด้วยนะคะอย่างมีท่านหนึ่งชื่อคุณสุรเชษฐ์บอกโอ้อยากจะรู้ว่ามันยากง่ายแค่ไหนปรากฏโอ้มันง่ายมากเลยค่ะไม่ต้องไปตระเวนเลือกซื้อตามแผงขายแล้วก็
แล้วบางทีไปหาที่แผงมันไม่มีเลขที่ต้องการ
ไม่มีด้วยแล้วขายก็แพงเกินกว่า80ร้อนก็ร้อนน้ำมันก็เปลืองนะคะ
ตัวคุณสุรเชษฐ์บอกอันนี้คนขายฟังดีๆ
ทำตัวตอนนี้แต่ง
ขายรายย่อยอันนี้คือสิ่งที่
นี่ต้อง ตั้งบ้านเสร็จแล้วนะครับ
เวลาสลากออกปุ๊บคนจะ
ต้องแป๊บนึงนะครับ
เลย
แป๊บหนึ่ง
แล้วคุณทำกำไรทันที ผลมันจะออกมา
อืม
นะ คุณสุรเชษฐ์ยื่นข้อกล่าวหา
ท่านผู้ชม
ที่ผ่านมา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกลับมาครับกี้
ไม่ เคยไม่บอกเลยนะ
ไปเข้าห้องน้ำมา
เสรีราชว่าเพื่อไทยก็มาประท้วงกันหลายครั้ง
เสร็จแล้วนะครับสำหรับบ้าน
บอกเลย ที่ขอให้ไต่สวนฉุกเฉินและมีคำสั่งคุ้มครองก็เพราะว่ากองสลากไปตัดสิทธิ์โควต้าลอตเตอรี่
กี้ไปเข้าห้องน้ำ มืดอยู่
ประมาณสัก 31,000รายเป็นอย่างน้อยที่ตอนนี้น่าจะถึง
ตรงนี้มืด
ค่ะ
50,000 จำนวนหนึ่งก็คือว่าที่
เปิดสวิตช์
5,000 รายไม่ได้ยืนยันตัวตนน่าจำได้ใช่ไหมน้องไว้
มาจะดูสว่าง
ค่ะ
ที่บอกว่าต้องขายจำนวนหนึ่งแล้วยืนยันเนี่ย
ค่ะ
มาเดี๋ยวเอาเพิ่มเลย
กับอีกจำนวนหนึ่ง 6,000 ราย
เจ้าหน้าที่สลากแจ้งว่าพบสลากของผู้ถูกตัดสิทธิ์ไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ของกองสลากพลัส
เดี๋ยวต้องทำเตียงก่อน
เพราะฉะนั้นคุณไม่ขายเองคุณก็โดนตัดสิทธิ์
โดนตัดสิทธิ์
มาเจอคอร์สนี้
คุณสำราญบอกเนี่ยนะ นี่ไอการที่ไม่ยืนยันตัวตนตามที่กำหนดเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกล
บางคนก็เป็นผู้พิการนะคะพิการทางสายตาพิการท ได้ยิน
ก็ไม่เข้าใจจังเลยนี่
เอาวันนี้มา
สอบไปเรียนอะไรไปทำไมถึงมาตัดสิทธิ์กันแบบนี้
ผู้ถูกตัดสิทธิ์พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะร้องต่อสำนักงานแต่ถูกเพิกเฉย
จากนั้นต้องสร้างแบบคอร์ส ตะธง เดี๋ยวเอาธงก่อน ธงสีแดง ทำตรงนี้กัน เดี๋ยววันนี้มาด้วย เป็นแบบนี้ นี่ทำแบบนี้ ผมไปติ๊กติ๊กโอเค ได้แบบนี้เราต้องวางเตียง วางความแบบนี้ วางอันนี้ วางอันนี้
นั่นแหละ ถ้าคนเขาตัดผมยังไง
ผมขึ้นมา
มันก็มีสองมุมผมย้ำมาตลอดผมไม่สุดขั้ว
เอาแท่นเดียวพอ
เห็นด้วยกับท่านอธิบดีสรรพากรผู้การบอกกองสลากว่ามันต้องสมดุล
สองคอร์ส
จำนวนหนึ่งต้องเป็นอาชีพให้เขากลุ่มเปราะบางเขาประคับประคองตัว ถ้าถึงเวลาก็สามารถจะเอาโควต้ามาให้คนอื่นเหมือนกับสงเคราะห์อันนี้พูดกันตรงๆมันเป็นอาชีพไป แต่ขณะเดียวกัน ถ้ากรณีเอาโควต้าแล้วไม่เป็นกลุ่มเปราะบางแล้วเอาไปเป็นเสือนอนกินเนี่ย อันนี้พูดกันตรงๆถูกไหมน้องรัฐ
ค่ะ
มันถึงนำมาที่จุดนี้ไงที่บอกว่าสลาก80 บาทมีจริงไหม
ว่าจะ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เจ้าของกองสลากพลัสคนเดิมก็ออกมาโพสต์เลย
เอาอันนั้นมาวางโอเค หนึ่ง
ตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนรายการผมต้องการให้ผมเห็นเลย
สอง โอเค
คุณรัฐพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์เจ้าของกองสลากพลัสโพสต์
เอาจะแบบเอาไว้ตรงนี้เอาจะแบบ
เฮ้ย ไม่ใช่ร้านผมนะครับ สำนักงานสลากกินแบ่ง Shopee แพลตฟอร์ม ตัวแทน Shopee แพลตฟอร์มตัวแทน
ตั้งแต่ต้นจะแบบถัดออกมาปิดขางๆ
Shopee ที่รัก แล้วบอ้กว่าฉลุยชีวิตฉลุยประเทศไทย นี่ ก็ประมาณว่าเหมือน search เข้าไปปุ๊บมันไปที่กองสลากแล้วมันเหมือนเลย
อืม
คุณนัทก็บอกมันเป็น Shopee ไง
ใช่คุณ
แต่ขณะเดียวกัน
ค่ะ
เจ้าตัวก็ไม่ขัดข้องนะเขามองอีกมุมนึง
ก็คือบอกว่าก็ขอแสดงความยินดีกับคนไทยที่ในที่สุดก็ได้ซื้อลอตเตอรี่80 บาท อย่างน้อยตู่ก็เป็นต้นแบบ
แต่ท่านผู้ชม
นอกจากนี้เนี่ยคุณรัฐยังบอกว่าคนไทยทุกท่านสามารถซื้อสลากดิจิทัล80
มันเป็นขุดพื้น
บาทของสำนักงานสลากได้เลยนะครับไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องซื้อแพงกว่าครับ
โอเค
อ๋อนี่เอาแกก็ ลูกผู้ชายเหมือนกันนะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันไอ้ลอกไม่ลอกอันนี้ก็ไปว่ากันต่อ
จะประมาณนี้
มันไม่ทำให้แตกต่างแต่มุมกองสลากก็บอกว่าคุณมาตั้งชื่อสิ
ทีนี้ก็เตียง
ก็ว่าคุณน็อตตั้งชื่อ
ก็คือ กองสลากพลัส
ใช่ไหมเอามันก็คนละมุม
ค่ะ
แต่แน่ๆท่านผู้ชม ผมบอกไปแล้วว่าผู้อำนวยการสำนักงานสลากบอกว่าถ้าคุณ รับเงินแบบให้เขาโอนเข้าบัญชีผ่านกรุงไทย จะต้องเสียค่าธรรมเนียม 1%
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
คุณน็อตเมื่อวานนี้โพสต์ ข้อเท็จจริงที่ประชาชนต้องรู้เวลาถูกรางวัล ปกติโดนหักแค่ 0.5% ถ้าไปรับใบจริงที่สำนักงานสลาก แต่ถ้าขึ้นที่แอปเป๋าตังค์ คุณน็อตบอกว่า บังคับให้รับที่กรุงไทยจริงๆเขาไม่บังคับแต่ไปรับเองก็ได้แต่ใครจะไปถูกไหมน้องไบร์ทยกเว้นจะเป็นรางวัลใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ก็เสียค่าธรรมเนียมอีก 1% นะคะ
แล้วคุณน็อตก็ยกตัวอย่างเลยน้องไบร์ทถ้ารับเงินในแอปโดนหัก 1.5 ถูก6 ล้านรางวัลที่1หักเท่าไหร่ 90,000 บาท
90,000 90,000
90,000 บาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ธนาคารกรุงไทยคุณน็อตบอกรับเต็มเต็ม ถ้าไม่มีบัญชีกรุงไทยก็ต้องเปิด
ค่ะ
โต๊ะเอนชาน
แล้วก็ต้องเปิดผ่าน ATM
งานนี้กรุงไทยรับเต็มๆ 5 ล้านใบตีเป็นเงินถูก 250 ล้านกรุงไทยจะได้งวดละ 250,000 เงิน 250,000 นี้เป็นเงินที่ได้จากประชาชนผู้ถูกรางวัล
ขณะที่ถ้าฟังจากสำนักงานสลากก็ต้องไปกระจายธนาคารอื่นถูกไหม
ค่ะ
เหลือให้ธนาคารเขาแข่งกันเลย ไปบริการลูกค้า ถ้าถูกลอตเตอรี่ไม่ได้แบบว่าถูกกันบ่อยต้องไป ไม่ต้องคิดได้ไหม
ค่ะ
1% น่ะ อันนี้ผมเสนอนะ ให้ธนาคารเขาแข่งกันไม่ให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยผูกขาด
ค่ะ
6:47 น.เรื่องเล่าเช้านี้ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อยังมีอีกหลายประเด็นคู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเนตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แปรงสีฟันอิมแพคฟันสะอาดอย่างมั่นใจ
ให้ยาดูที่ทำคลิปอะไร
ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกันมาม่าอร่อย
ถ้าเจอตอนกินไม่มีอะไรครับ
ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล
จะไปต่อกันเลย
0% สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณ ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอพญาสูตร
ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ